โดนแล้วบ่ครับ
อ๋อเดือนก่อน เดือนพฤษภานะไหม
อ๋อ100 กว่าปี
ประมาณนั้นละ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผสร้าง
บ่หูแล้วเกิดว่าท่าน
อ๋ออาจารย์อายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุหลายอยู่60 กว่า
60อ๋ออาจารย์ยังเกิดบ่ทัน
เกิดว่าท่าน
ครับ
ผู้ต่างมันมรณภาพไปแล้ว
อ๋อ บ้านหอยพัฒนา
ข้อมูลสิมวัดบ้านหอยนะครับของกรมศิลปากรสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมานะครับ สิมวัดบ้านหอยตั้งอยู่บ้านหอยตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ เป็นอุโบสถเก่าหรือสิมมีผนังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 4.80 เมตรยาว 6.50 เมตรนะครับ วางตัวตามแนวทิศตะวันออกตะวันตก มีทางเข้าทางเดียวด้านหน้าเป็นบันไดนาค เป็นอาคารก่ออิฐขนาดประมาณ 3 ห้องมีพาลายด้านหน้ามุงด้วยสังกะสี ส่วนฐานอาคารเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วอกไก่สูง 1.20 เมตรก่อผนังรับน้ำหนักโครงสร้างหลังคา เจาะช่องหน้าต่างด้านละ 3 ช่องประดับซุ้มหน้าต่าง ด้วยลายเทพนมแบ่งช่องด้วยเสาประดับ บัวหัวเสาคาดรัดด้านบนผนังด้วยรักร้อย ผนังด้านหน้าประดับด้วยปูนปั้นรูปพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้านซ้ายขวา เหนือขึ้นไปเป็นรูป พระพุทธเจ้า3 องค์ ผนังด้านหลังประดับลายปูนปั้นเทพนมและพระพุทธองค์ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประธาน หน้าบันด้านหน้าประดับลายปูนปั้นรูปพระพุทธเจ้าประทับบนบัลลังก์ท่ามกลางลายก้านขด หน้าบันด้านหลังประดับปูนปั้นเทพนมจำนวน3 องค์ท่ามกลางลายก้านขด ปัจจุบันมุงด้วยกระเบื้องลอน เครื่องประดับหลังคาช่อฟ้าใบลกาหางโขงหักหายไป ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าพายุเข้าเมื่อไม่กี่วันนี้ หลังคาก็ปลิวไปหมดครับท่านก็เลยได้ซ่อมหลังคาใหม่นะครับ ยังไงก็แวะเวียนกันเข้ามาดูนะครับสิมอีสานบ้านเรานะครับ ฝีมือครูช่างอีสาน ก็ถือว่ารูปทรงสวยงามนะครับ กระทัดรัดดีนะครับ คือเวลาเรามานี้พระท่านก็ดีใจนะครับ พระท่านก็จะเห็นว่า มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์จริงๆ ที่อนุชนรุ่นหลังได้เข้ามาดูเข้ามาศึกษานะครับ ถ้ามันเงียบไปเลยพระท่านบางทีก็มีพวก คนไม่ดีบางทีก็มายุพระให้พระทุบเพื่อที่จะหาสมบัติใต้สิมเอ่ยอะไรเอ่ยมันมีนะครับที่ออกข่าวกันนะครับ ย้ายเจดีย์โบราณมั่งย้ายอะไรมั่งมันมีนายทุนออกเงินให้วัดนะครับ ก็คือหวังสมบัติมั่งอะไรมั่งอันนี้ถ้าเรามาดูบ่อยๆพระท่านก็จะเห็นคุณค่าชาวบ้านก็จะเห็นคุณค่านะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับผม
Chapel of Wat Ban Hoi. It is located at Ban Hoi, Nong Phai Subdistrict, Muang Sisaket, Sisaket provine. This building designed with a rectangular plan, constructed with bricks and mortar, placed on east-west direction. Inside the Buddha image subduing Mara was enshrined. There is an entrance and a staircase. There are three windows on each side. This building decorated with stucco like a deity and the Lord Buddha designs and was topped with carved tile. Sisaket provine, Northeast Thailand. From Sisaket City, use Highway 2373, 10.6 kilometers 15 minutes to Wat Ban Hoi. From Bangkok City, use Highway 24, 535 kilometers, 7 hours to Wat Ban Hoi. Or getting there. 1. By car from Bangkok, take Highway number 1, Phaholyothin Road, head north to Saraburi Province, Nakorn Ratchasima, then take Highway 24 through Surin Province, until reach Sisaket. The estimate total distance is 535 kilometers. 2. By bus, take the Bangkok, Sisaket line, from Thai Transportation Station, Mo Chit 2, service many rounds, every day. 3. By train, from Bangkok Sisaket, then take a motorcycle to Wat Ban Hoi. Estimate duration is 8 hours. 4. By airplane, there are Bangkok Sisaket flight service from Don Mueang Airport. Temporary suspension of service for COVID-19. Thanks for watching this video. If you have any question, anything have you want to know about, write down the comments section. Don't forget like, share and subscribe this channel. Watching happy, thanks very much.